อ่ะ องค์นี้คือวัดระฆังนะครับโอ้โหเห็นไหม โอ้โหเม็ดนี่ แม่ นะ โอ้โหดูดิ นะครับแล้วหลังองค์นี้เบสิกเลยนะ นี่ คุณดูหลังนี่หลังย่นย่นเห็นไหม องค์นี้หลังย่นแบบเบสิกเลยนะครับเนี่ยคุณดูนะ โอ้โหดูดิ นะครับ เนี่ยเบสิกเลยนะเบสิกเลย โหนี่ แสดงว่าพระองค์นี้มีหัวใจ นะ เหมือนมีหัวใจเลยนะ โอ้ดูเม็ดดิ นี่ A บวกเลยนะเนี่ยมวลสาร A เลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกเนื้อ A บวกนะครับเนื้อตุบตับนะครับ แล้วคุณดูข้าง นี่ข้างคือความเป็นวัดระฆังนะครับข้างคุณดู โอ้โหดู นะครับ